ช่วงนี้โบก็ยอมรับเลยนะคะว่าโบเนี่ยติดของหวานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโบต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ต้องใช้พลังงานเยอะมาก ทำให้แต่ละวันเนี่ยโบกินเยอะมากๆค่ะ แล้วก็โหยของหวานตลอดเวลาเลย วันนี้โบก็เลยมี สี่ เมนูของหวานนะคะ ที่อร่อยมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ เมนูแรก เมนู mixed berry overnight oats ค่ะ อย่างแรกเลยก็นำ mixed berry แช่แข็งนะคะ หนึ่งถ้วยตวง ใส่ลงไปในโถสำหรับปั่นนะคะ จากนั้นตามด้วยกีวีครึ่งผลค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วตามด้วยนมสดจืด หนึ่งถ้วยค่ะ จะใช้เป็นนมไขมันต่ำก็ได้นะคะ แล้วตามด้วยกรีกโยเกิร์ตอีกหนึ่งถ้วยค่ะ นำไปปั่นประมาณ สิบ วินาทีนะคะ โบจะไม่ปั่นนานนะ ปั่นแค่ประมาณ สิบ วินาทีให้เนื้อหยาบๆนะคะ ไม่ได้เนียนละเอียดมากนะคะ แต่ว่าจะปั่นแบบละเอียดก็ได้ อันนี้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่โอ๊ตค่ะ หนึ่งถ้วย ตามด้วยเชียซีด หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โบจะเติมรสหวานนิดหน่อยด้วยเมเปิลไซรัปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือว่าจะใช้น้ำผึ้งก็ได้เหมือนกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน หรือว่าถ้ามีเวลาน้อยเนี่ยก็อาจจะแช่ไว้สักสี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟค่ะ โบจะใส่เป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ ท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ หั่นครึ่งแล้วก็กีวีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้จะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ทานแล้วสดชื่นค่ะ เมนูที่สอง เมนู Banana Overnight Oats ค่ะ เมนูนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ โบจะใช้กล้วยหอมครึ่งผลค่ะ แล้วก็แก้วมังกรอีกประมาณหนึ่งส่วนสี่ผลนะคะ บดกล้วยแล้วก็แก้วมังกรด้วยส้อมนะคะ พอหยาบๆค่ะ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นเนี่ยจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ปั่นพอหยาบๆหรือว่าถ้าชอบเนื้อเนียนๆหน่อยก็ปั่นละเอียดเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นโบก็จะใส่โลโอ๊ตลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็กรีกโยเกิร์ตค่ะ หนึ่งถ้วย ตามด้วยนมสดจืดค่ะ โบจะใช้เป็นนมแบบ full fat นะคะ ใครจะใช้เป็นนมไขมันต่ำก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่เชียซีดลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมรสให้หวานนิดหน่อยด้วยไซรัปหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เราจะแช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ หรือว่าอย่างน้อยประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าควรจะให้เชียซีดพองเต็มที่นะคะ ค่อยทานเนาะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟค่ะ ตกแต่งด้วยกล้วยค่ะ หั่นเป็นชิ้น แล้วก็อัลมอนด์นะคะ ทุบหยาบๆค่ะ เมนูที่สามค่ะ สำหรับคนรักชาเขียวนะคะ น่าจะชอบเมนูนี้ เมนูมัทฉะ overnight oats ค่ะ กล้วยหอมครึ่งผลนะคะ ใช้ส้อมนะคะ บดกล้วยนะคะ พอหยาบๆเหมือนเมื่อกี้เลยนะ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้นะคะ ใส่ผงชาเขียวมัทฉะลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบชาเขียวมากๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มชาเขียวได้นะคะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยโรโอ๊ตค่ะ หนึ่งถ้วยเหมือนเดิม จากนั้นก็กรีกโยเกิร์ตค่ะ หนึ่งถ้วย แล้วก็นมสดจืดนะคะ เหมือนเดิม หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เติมความหวานนิดหน่อยด้วยไซรัปหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาเอาออกมาทานก็ใส่ภาชนะแล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ กล้วยหอม แก้วมังกร หรือว่าผลไม้อื่นๆตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เมนูที่สี่เป็นเมนูที่โบชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าโบเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตมากๆเลยเนาะ คือ choco overnight oats นะคะ ใส่ผงโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ชอบมากก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ผงโกโก้ เสร็จแล้วก็มะพร้าวฝอยอบแห้งค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยไซรัปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือจะใช้เป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ rolled oats ค่ะ หนึ่งถ้วย กรีกโยเกิร์ตค่ะ เหมือนเดิมเลย หนึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่นมสดจืดค่ะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ หนึ่งคืนหรือว่าอย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้โบจะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็มะพร้าวอบแห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูของหวาน overnight oats ทั้ง สี่ เมนูของเรานะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ ครั้งหน้าโบจะมาทำเมนูอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ